เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่เนี่ยผมมีตีกับไดมอนด์เฮดจะขอไดมอนด์เฮดเล่นวันที่
แล้วมันที่ไหนครับ
นี่ไงที่เนี่ยครับ
โอ้โห เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าฮะ
เดี๋ยววันนี้เจนสตาร์พี่พี่
เอ้ยแต่พรุ่งนี้ไอ้ตั้มเจอบอลนะพรุ่งนี้ไอ้ตั้มเจอบอลเพชรตัดเพชร
เดี๋ยวผมเข้ามาดู
ว่าไงตั้ม
ใช่เหรอพี่
เนี่ยแต่พรุ่งนี้ผมเข้ามาแวะเข้ามาดูมันน้อง
ทำอะไรอยู่ครับทำอะไรอยู่ครับ
เนี่ยคุยกับ
แล้วก็ยี่สิบสองมีผมเล่นกับโค้ดอ่ะตอนตอนมาเล่นกับผมไหมล่ะ
เออว่า
ได้นะวันไหนนะ
วันที่ยี่สิบสอง
กำลังไปเลยคาโน
ยี่สิบสองเหรอเล่นกับโค้ชเหรอได้ครับได้ได้ได้
ยี่สิบเอ็ดป่ะ
เดี๋ยว
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
เดี๋ยวตั้มกำลังมาหา
ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสอง
ได้ครับ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบ
เล่นไฟตรงแต่เล่นไฟตรงนะมาเล่น
ได้ครับได้ได้ได้ครับได้ได้ได้
เอาเอากี่คนดีไอเทลน้อง
ฮะเล่นแล้ว
กี่คนนะ
ไฟตรงกับโค้ชวันที่ยี่สิบเอ็ด
มีเหรอ
โอเค
แล้ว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 แต่เขาเลยเอาที่เขาสะดวก
ตอนตอนอยากมากี่คนบอกบอก
ผมได้หมดเลยครับ
ถ้าแบบ
บ้างกี่คนนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไป list รายชื่อมามีใครเล่นบ้างถ้าถ้าเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวผมมาบอกเดี๋ยวผมทักหาตอนแล้วกัน
ได้ครับได้ครับ
โอเค
ขอบคุณครับที่ช่วยผมครับ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณเสียไม่ได้ด้วยขอบคุณจริงๆโคตรลั่นอ่ะ แต่เดี๋ยวเราต้องไปสตาร์แล้วนะ ของเราอ่ะ
แล้วแล้วทำไมมาอยู่ เอ็ม เค เค อะครับ
ยัง
ไม่ได้เปลี่ยนตั้งแต่เมื่อคืน
ไม่ได้ใช่วันนี้ผมยังไม่ได้เข้าเมืองเลยเพิ่งเข้า
เข้ามาก็หน้าแดงเชียวนะ
ตัวลายตัวลายไป เดี๋ยวเราไว้ไว้เจอกันครับยี่สิบเอ็ดนะ
เจอกันครับเจอกันครับ
โอเคครับผมครับ ไปเก้า
ครับ ไปน้องๆพักได้แล้วเจอกันพรุ่งนี้
ขอบคุณครับขอบคุณเสียไม่ได้นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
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 ขอบคุณครับ
ครับหลับบางนอก
น้องเจอกันพรุ่งนี้น้อง
อีบิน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 โง่อีบินโง่
ไอวินเล่นกันมา
เอ้า
เล่นบีบีกว่าให้เขาเปิดได้ป่าวะ
มาทำอะไรเนี่ย
มันเข้าเลิฟแล้ว
ทำอะไรทำอะไรเข้าเลยว่ะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดมีกูไหมเนี่ย
มีอยู่แล้วไฟตรงก็ต้องมีมืออยู่แล้วเพื่อน
ลาไปทวงเดิมพันดิ
ฮะ
อะไร
ไปทวงเดิมพัน
อ่ะ
ไอเทลไม่ไอเทลมาทวงดิ
โอ้โหกูก็ได้อะ
เอาดีดีดีเร็ว
บอกเขาว่าอะไรอ่ะ
ก็ที่เดิมพันไว้ไง
เอออยากเล่นดีว่ะเขาคุยธุระอยู่เปล่าปะเห็นชุดด้วย
ๆเร็วดี เร็ว
มึงก็อยู่นี่ไปดิไปดิ
ๆไปดิ
ไอ้เหี้ยนี่ใช้กูเดี๋ยวหาว่ากูหิว
หรือว่ารอทีเดียววันไอ้เล่นที่เขาเล่นวันสุดท้ายวะ
รอวันท้ายดีกว่าเผื่อเขาไปแล้วเขาได้อยู่หนึ่งวันไงตอนนี้เขาอาจจะต้องต้องการตัวอยู่ในในทีม
แต่หลังยี่ห้าเราต้องจัดเซตไปเมืองเขาเลยนะอันเนี้ย
เขาเปิดวันไหน
เปิดยี่ห้าแต่น่าจะไม่
ไม่เราไป
วันไหน
ไม่เราไปวันไหนดีกว่าพี่
ก็หลังยี่ห้าเลยแบบยี่หกยี่เจ็ดประมาณนั้น
ที่ดูเขาว่ามีของเท่าเหมือนกันใช่ปะ ของอีเวนต์อ่ะ
เท่าดิเพื่อน
น่าจะทำได้หมดอ่ะ
เราไปเราไปเล่นอุ้มหรือไฟตรงนั้นดิ
ก็เมืองเขา
น่าจะไฟ
เมืองเขาเล่นแบบไหนเราก็เล่นแบบนั้นอ่ะ
อะไร
โอเค
ไปตรง
ถามตอนก่อน
เพราะเขา
ปืนสามมั้ยปืนสามอ่ะที่เราเล่นเราถามเขาด้วย
ที่สตาร์ที่สตาร์ให้ได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับทำได้ครับทำได้ครับ
โอเคโอเค
ได้ทุกอย่าง
โอเคครับผมครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
มาร์คไปด้วยนะมาร์คมันไปที่นู่นอ่ะ
ยี่สิบเจ็ดอ่ะ
เออ
แน่ปืนปืนสามอ่ะมาสิถ้าไฟตรงที่ที่นู่นอ่ะ
มาร์คเก้าอ่ะร้อยไปก่อนเลยต่อ
เห็นกูเห็น
มึงอีกหนึ่ง
เห็นปืนอย่างไกลเลยที่นู่น
กูไม่คมนะภาคปืนอ่ะ
สามเอาง่ายสามมาบอก
ไอเทลโคมอ่ะภาคปืนไอเทลโคม
รู้ดิ
เออก็ปืนสามไง
เดี๋ยว
มาเก้า
กูก่อนดีกว่ามามา
แล้วก็ไอโน่มาเดี๋ยวไอโน่เล่นได้
จอยบีบีดิจอยบี
ไม่รู้ว่าเราถ้าถ้าไปดูกันมา
อยากเล่นจอยบี
ปืนสามบอก
ไอเทลจอยบีไหม
นี่ว่าเค้กไปจีบสาวอะ
ไอบ๊อบบ๊อบบังรอนบ๊อบ
มีเอาจอยบีไว้ก่อนเลยไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
บางรอนนี่เป็นเพื่อนไอ้เกลป่ะใช่ป่ะ
ไม่ไอไอเกลเป็นเพื่อนกับคนนี้คนชื่อลุงมาไอเกลไอเกล
อาลีอาลีอาลี
เอาเป็นอาลีกันเหรอ
ก็ที่บางบางรอยแกอะไรวะพี่เกียวอ่ะมันชูนิ้วกลางกันอ่ะในในการแข่งของเราที่พี่เกียวมันโม้
ผมผมผมเอาอันนี้อันนี้อันนี้พูดจริงนะมันชอบพูดในในทีเอสชอบบอกว่ากูเกือบต่อยเชี่ยบางรอนเอามันพูดจริงๆเอาถามเขาดิ
แล้วแล้วแพ้แล้วแพ้
วันนั้นผมไม่ได้ชูนิ้วกลางชูเก้าอี้วันนั้นอ่ะคนชอบหาว่าชูนิ้วกลางผมชูนิ้วชี้
ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ยกโต๊ะ
เห็นบอกนอนไม่หลับเลย
มันบอกว่าเกือบต่อยล่วงในงานอะไรไม่รู้มันอ่ะรุ่นใหญ่อะไรของมัน
เฮียบ๊อบอย่างเฮีย
ไม่โดน
ไอ้เค้กอยู่ไหมครับเค้กอ่ะ
ครับผมอยู่นี่ครับ
นี่ครับนี่ครับเป็นคนนี้เลย
สวัสดีครับผม
โดนตบในรีฮอลโดนตบในฮอนด้วยเนาะ
ฮะ
ไปดูประวัติมา
ตายแน่นอน นี่
ใช่ไหมไอ้เก้าใช่ไหม
แล้วกดกดเจอกันด้วย
เออดิ
กดเจอไป
เมื่อไหร่เหรอ หน้านานแล้วไหมผมไม่ได้เล่นนานแล้ว
ไม่นานนะ
ใช่หรอ
เมื่อไม่กี่วันที่แล้ว
อ๋อน่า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 จะกับพี่ก๊อฟด้วยมั้งพี่ดำ
ใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะ
เค้กมันทำทรงเล่นฮอนเก่ง
อะไรเอาพูดดิพูดเอาพูดดิพูดดิ
รับแบก
โดนโดนตบเป็นขี้เลยครับ
ครับผม
ว่าแล้ว
ตุ้มเป๊ะอะไรเลย
ว่าแล้ว
เราเล่นเราเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียไม่ได้เล่นเล่นกับไดวันเฮดใช่ไหมวันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
แล้วถ้า mkk เขาอยากเล่นอ่ะทำไง
เอาก็คง
ไม่ผมเห็นพูดในวออยู่เสียไม่ได้อยากเล่นอย่างเอ็มเค
ก็คงต้องเอา lk มาแบกเหมือนเดิมครับ
ไม่แต่แต่ผมคุยกับพี่พี่ตีมาช็อปเปอร์เจ็ดแสนอ่ะเขาบอกว่าวันที่
คือทำไมช็อปเปอร์คือเจ็ดแสนแล้ว
เขามีประวัติอยู่ครับ
อ๋อ
เขาเขาเขาบอกว่าวันที่ยี่สิบสองเป็นไปได้วันที่ยี่สิบสองอ่ะเพื่อ
คุยกับพี่ตาเลย
เพื่อนเขาเขาเขามาจริงใช่ไหม
จริงจริงจริงรอบนี้
แกชอบไม่มาเว้ยเฮีย
เออแกบิดจัดเลยอ่ะ
ก็มันมีภาพจำไงของเท่าเล่ายังอ่ะนั่นน่ะน่าจะเป็นตาบาปอ่ะ
วันวันนั้นวันนั้นยังไม่ถึงตีสองเขาดูว่าพี่พี่ตีโลโก้แล้ว
อ๋อเอาจีจริงปะ
โดนปุ๊บลง
ไม่ ฝากฝากถามสิไม่ได้หน่อยได้ไหมครับเผื่อยี่สิบสองอยากเล่นกับ เอ็ม เค ก่อนอะไรเงี้ย
ครับเอาลเอ้ยพี่ต๊อไปยังวะ
ไปแล้ว
โอ้ไปหมดได้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวฝากฝากให้ครับเดี๋ยวถามให้ยี่สิบสองใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่เผื่อเผื่อสมมติว่าอยากเล่นกับ เอ็ม เค ก็
เฮ้ยทำไมทำไม
ลองเตรียมคนมาแต่เขาเล่นได้ยี่สิบสองผมถามละ
ก็คงต้องยืมเอ
ได้ครับ
ชุดเดิมแล้ว
พร้อมเลยครับเพราะว่าอยากกระทืบด้วยนะ
อ๋อสวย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 
ส่วนตัวด้วยส่วนตัวด้วย
เหลือห้าหกคนนะครับเจ็ดคนได้ยิ่งดีไอ้มาร์คมึงต้องมาด้วยนะ
โอเคครับพี่
Hey, wake up.
โอเคครับ
เอ้ยยี่สิบสอง
แม่งโอเคพอดีเลยมันโอเคพอดีเลยเว้ยพอเรา
สิบคนที่
พอพอกับเราแม่งบอกวันไหนอะกูมีแข่ง
พอเราชวนมันอะมีแข่งหลังวันที่ยี่สิบ
ไม่ไม่ไม่แน่เออ
ทำเสียงตุ๊ดๆอะ
นะ
หนูไม่ว่างนะ
ว่าไงเกล
พับจีปะ
User joined your
พี่พี่เฟิร์ส
ไอ้ไอ้
พับจีไหม
ไม่